โอ้มันกินอยู่บ่
ครับ
โอ้ มาได้พร้อมสิเด้อนี่
หัวหน้า
ตาเสียหยังกว่านี่
สะสมครับ
สะสมได้เนี่ยเด้อ
บ้านใหม่ครับ
มันไม่คน เรื่องเก่าล่ะเราเจ้าของกล้วยงามผมเห็นบ่ กล้วยเราหลายตัวเลยนะ เลี้ยงนี่แล้วเนี่ย สนามหญ้าเนี่ยหก
บ่มีหญ้าทุ่งนาเบิดเขาไถเขาว่านเขาแล้วบัดนี้
เออที่เขา มีแต่หมองนี่แล้ววะที่
ครับแล้วแล้วเนี่ย งัวก็สิขึ้นมาอีกเป็นงัวกันเป็นงัว
มีงัวอีกทีเดียวนี่
งัวอันของไอ้หัวนานี่แล้วหัวนาสินนะครับ
โอ
สิบ้ตัวพุ่นล่ะ
เอามาใส่เอามา
เดี๋ยวขึ้นมามันได้ละเพราะว่างัวมันเดียวกันอยู่ไปก็ได้อยู่
แข่งกัน เออ
สินน่ะ
มีหม่องหนึ่งอยู่หม่องหญ้าหลาย
เสียล่ะ
โอ้ยบ่บอก <laughs> เออ
หัวหน้ามีบ่ควยอ่ะ
บ่มีแล้วครับ
เนี่ย
เออ
เห็นเลยนั้น
อิจฉาเจ้าอยู่เจ้ามีงัวควายงามเนี่ย โอ้เนี่ย
ได้สองตัวปีเนี่ยตัวนึงรู้ตายบ้างออกตัวมันออกออกให้เรียกอะไรกับตัวมันรู้ตาย
โอ้นี่เจ้ เออ อิจฉาพ่อใหญ่เราได้ควายงามนี่บ่ คนน่ะเห็นบ่ ควายเราหลายตัวเลย โอ้ ตัวผู้ตัวผู้ตัวไหน ตัวผู้ตัวผู้ตัว มันตัวเมียมัน อืมกินนมละไปละไปแล้ว โอ้ยตัวตัวอ้วนๆเลย กินยาเก่งตัวเนี่ย ว้าว <laughs> คือมองคอนเอาคนนี้ไหม สายตาไหม โอ้ยสายตามองคอนขนาดเลยเว้ย ตัวนี้ยิงเว้ย ว่าน่ะมันสายตารู้ดันออกการเว้ย โอ้ย ใจเอ๋ ใจเอ๋โว้ย โอ้เพื่อน <laughs> งอนขนาดเลยเพื่อนนี่ โอ้ย เพื่อนน่ะเบิ่งสายตาเบิ่งสายตาเพิ่นว่าเอ้ย อันนี้บ่งอนเว้ย บ่งอนบ่งอนเพิ่น สายตาเป็นมิตรเด้อ เอาเพิ่นนี่เบิ่งเด้อ ใจเอ๋ เออเบิ่งสายตาเพิ่น <laughs> งอนเว้ยหวงลูกบ่ หือ หวงลูกน้อยบ่ว่าบ่แม่นนะ แม่สาวๆอยู่นั่นนี่น่าจะเป็นแม่สาววะเนี่ย เลยบ้านย่าหลายวะสายตาเพิ่นน่ะโอ้ย อันนี้สายตาตัวนี้คือเบิ่ง แม่สาวแม่สาวไปแล้วเพิ่น โอ้ ควายงามควายงาม กินหญ้าเก่งขนาดเลย วิถีคนเลี้ยงควาย นี่เห็นบ่ นี่แหละ วิถีคนเลี้ยงควายจังซี่แหละ เพิ่นเอาแพะมาเลี้ยงพร้อมเลยตาเนี่ย แพะผมว่าโอ้ยแพะมันบ่ได้ดอกแพะนี่มากินใบกล้วยซั่นดอก เป็นหยังคันเป็นลามไว้จังซี่คันมันบ่เป็นหยังดอกวะ แต่อย่าไปกินต้นกล้วยเขา <laughs> เขา เขาปลูกกล้วยนะ อย่างเดียวละ ได้ปีละตัวสองตัวสิโอ้ยมันจะง่วงกล้วยกล้วยแม่เนาะเจ้าเนาะ
ครับทั้งนั้น
เวลาทับเอาไปทับใส่น่ะ
ทับหลอดแล้ว อยู่นี่นะครับ
โอ้
หลอดราคาสองพันก็มีราคาห้าร้อยเจ็ดร้อยมี
โอ้ เอาแบบแบบแบบต้องติดนั่นบ่ ถ้าบ่ติดทับไม่ติ
ทับไม่เหรอทับอีกพันพันสองพันห้าเนี่ยเขาเขาทับไปไหมอีกอยู่
เออ ประประกันอยู่แม่นบ่
ครับเขาประกันให้อยู่
โอ้ โอ้โอเคโอเค ตาเรามีงงาม คนงาม วิถีคนเลี้ยงควายเนี่ย
ไปก้นก็ได้
ตัดไปเลยกัน ตัดไปเลย
โอ้ย
บ่เดี๋ยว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  บ่บ่บ่ เออแม่รถไปยังน่ะกลับมาบ้านก็ได้เมีย
ไม่ยัง ไม่ยังอ่ะ โอ้ยมันยังยากอยู่มันเฮ็ดหยังมาได้แล้ว หลายคน เขาก็บอกแล้วจะว่าเรายากด้วย
กลับมาบ้านก็ได้ตัวเมียแม่ ซื้อรถไปยัง
คุยบ่ได้แล้วบ่ได้ว่างนี่วะ
นั่นแหละนับรวมกันเอาที่พก เราเห็นว่าคนนี้ก็
บักโก้บักต่อสิบ่น้ำเจ้า เจ้าสะดวกคุยบ่
บ่
บ่ซั่นเพิ่นบอกว่าบ่
เราบ่ทันแล้วป่านนี้อยู่
เดี๋ยวโทรมาใหม่
ป่านนี้อยู่
ปาดเนื้ออยู่แล้วว่าปาดเนื้อบ่ได้แล้ว ให้มันเข้ามาบ่
มาโลดมากินเนี่ย
มาโลดไปกินเนื้อซะ
ป่านนี้อยู่
อันนั้นก็แบ่งเป็นสิบหกคือกันบ่ตา
ครับ
พอพุ่นไหมเกี่ยวมันว่ะ
เดี๋ยว
ไป
เออโอ้เขาท่าท่า
เอาเอาใส่ถุงละสองเลยเด้อจ้ะ
เรียบร้อยแล้ว
เนาะนะ
แถมอยู่ดอก
อันนึงดู